สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ได้สมาชิกใหม่ ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี และสมาชิกใหม่ของเราค่ะ เมื่อแน่พี่น้องจอบสุมือสุมือ วันนั้นภาวะลากออเมื่อคืนนี่ตื่นมาภาวะจนกินนมแม่แล้ว เนี่ย น้องนำโชคได้เนี่ยน้องนัดเพิ่นชื่อว่าน้องนำโชค นะ ตัวผู้จ้ะงวดนี้น่ะได้ตัวผู้ วันนี้เราได้ตัวผู้เนาะ พูนอันนั้นน่ะ นี่แม่บาแบกบาแบกแบกนี่แม่ บาแบกเบิ้งเบิ้ง เบิ้งไปเอ็ดน้องเด้อพูนบุญรอดพูน แบกนี่แม่ แบกนี่แม่ นั่นแม่เขาลูกแล้วนั่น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  นั่น เขาห่วงลูกเขาได้นั่นน่ะเห็นบ่นั่นแบก นี่แหละจ้ะออกมาเมื่อคืนนี้จ้ะ เฝ้าที่ว่าที่ว่าไลฟ์สดพาเฝ้าเนาะเฝ้าเฝ้าสุมือสุมือน่ะ บัดลากออเมื่อคืนนี้พี่น้อง พ่อน้องนาตื่นมาเพราะว่า กินนมจอดจอดแล้วมื้อเนี่ย เขาชื่อน้องนำโชคค่ะ มาจากเขาก็ออออกมาในวันจันทร์เนาะก็ ค้ำคูณค้ำคูณเนาะแม่แม่เขาก็ซื้อค้ำคูณจ้ะแม่เขา ไอ้พุ่นน่ะสีนวลพุ่นน่ะ สีนวลกับอัน บุญรอดไอ้นั้นน่ะออกเกือบตาย เนาะจ้ะ อันนี้ล่ะก็ดีใจเนาะเราได้สมาชิกใหม่แต่ว่าก็เป็นตัวผู้เนาะตัวผู้หรือตัวเมียก็เป็นสมาชิกเนาะพี่น้องรอมาเป็นปีเนาะกว่าสิได้เนาะ จ้ะ เขาเขาออกมาเขาก็ย่างเป็นกินนมเป็นเนาะจ้ะเนาะ เห็นปะ นี่แหละพี่น้องมามารีวิวให้เบิ่งเนาะ ที่ว่าไลฟ์สดเฝ้าเด้อมาเฝ้าเด้อเฝ้าเด้อเฝ้างัว คำคูณเจ็บท้องเอาไปเอามามีเห็นฮอดคำคูณออก ตื่นขึ้นมายัง ตัวน้อยๆกินนมแม่อยู่จุดจุดอยู่ นี่แหละพี่น้อง เนี่ยมาชมด้วยกันเด้อนี่ คลิปนี้กับซ้ำนี่แหละจ้ะพี่น้องมารีวิวให้เบิ่งเนาะ คือเราได้สมาชิกใหม่เพิ่มมาอีกตัวหนึ่ง วันนี้ก็คนเลี้ยงก็ต้องหาหญ้าเพิ่มเนาะพี่น้อง ก็จักสิว่าแนวใดละเนาะเพราะว่าเราเลี้ยงเขาเนาะ เขาไปหากินเองก็มีเป็นเราต้องไปหาให้กิน คลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละพี่น้องสวัสดีจ้า
มันซนอยู่แล้วหมาน่ะ
ต้อนรับสมาชิกใหม่ ตัวถึกพี่น้องเอ้ยได้ตัวถึก
เสียดายเด้
เถิกหรือแม่ก็สร้างมันเท่าเนาะ ว้าวกันนี่น้อง ชื่อว่าอะไร
น้ำโชค
น้องนำโชคบอก
อืม
หมอเพิ่นมาฉีดยาพี่น้องกับเหยียบฮอดลูกบางหัน หมอมาฉีดยา
ขนมันนุ่มแท้
คันหมาเอาไปเคลื่อนน่ะซีดรถมันห่วงลูกมันเนาะ
นุ่ม นุ่ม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  เอ้ย
พากันเฝ้าอยู่สองอาทิตย์เพราะว่าบัดเมื่อคืนนี้เพราะว่าออกมา
มึงด่าให้แม่
อะ
ออกมาบัดกินนมจุดๆแล้วนั่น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 มันแล่นเสือหมา
ขนมัน ขนคนก็นุ่ม
แม่กูก็ซื้อในนุ่มนี่ล่ะ
อีโก้นี่แม่โก้
ก็แสดงว่ามึงด่าให้แม่กู
อืม
ขนมันนุ่ม เจ้าก็เจ้าก็บอกเมื่อกี้เจ้าก็บอกว่าขนมันนุ่ม
กูก็ไม่ได้ว่า
น้องนี่ยายอัดอันนี้อยู่ไหม
ก็ไม่ได้ว่าเนี่ยนะ
ยายอัด
นี่แต่มึงนั่น
คลิปอยู่นี่ไหม จะว่าให้กันเดี๋ยวนี้
ไปตองก็นุ่ม
ได้อยู่บ่ปฏิทินน่ะได้มาอยู่บ่
นุ่มอหย่างมันไม่ได้นุ่มปะนั้น
ฮะ
อืม
คนมา